เทคโนโลยีล่องหนปัจจุบันนี้วงการทหารได้มีการพัฒนาเข้ามาสู่อาวุธหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบเรือรบหรือแม้กระทั่งเรือดำน้ำแล้ว อี พี นี้ผมก็จะพาทุกคนไปส่องกับรถถังกันบ้างนะครับผมทุกคนฟังไม่ผิดนะรถถังเทคโนโลยีล่องหนเนี่ยอยู่ในรถถังที่เป็นตัวแท้งในแนวหน้าได้ต้องเผชิญความเสียหายมากที่สุดแถมเป็นอาวุธบนภาคพื้นดินอีกด้วยซึ่งผมเคยเห็นหลายๆคนก็สงสัยเหมือนกันว่ามันจำเป็นหรือไม่สำหรับรถถังที่ต้องมีเทคโนโลยีการพรางตัวโดย อี พี นี้ผมจะพาทุกคนไปหาคำตอบกันว่ารถถังที่อยู่ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เทคโนโลยีล่องหนมันช่วยอะไรในสมรภูมิการรบได้บ้างและจำเป็นหรือไม่วันนี้ผมจะพาทุกคนพบกับสามรถถังล่องหนหายตัวได้ในปี สองพันยี่สิบสอง รุ่นใหม่ล่าสุด
Already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the
อันดับที่หนึ่งเราเปิดมาที่คาลาน เทคโนโลยีจากตะวันออกกลางอย่างอิหร่าน โดยนี่ก็เป็นรถถังที่แน่นอนเลยว่าได้รับการสนับสนุนมาจากทางฝั่งของรัสเซียเป็นหลักโดยในเรื่องของการพรางตัวเท่าที่มีการรายงานของสื่อข่าวอิหร่านโดยตรง แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เปิดเผยอะไรที่เป็นตัวกำหนดการพรางตัว แต่ว่าหลายๆค่ายหลายๆสื่อก็รายงานตรงกันว่าระบบดังกล่าวนี้จะช่วยป้องกันการตรวจจับด้วยเรดาร์และคลื่นความร้อนอินฟราเรดทำให้มันยังคงอยู่ในสนามรบและปลอดภัยจากขีปนาวุธ ซึ่งก็มีบางแหล่งข่าวเหมือนกันรายงานออกมาว่าบริเวณห้องเครื่องของรถถังคันนี้นั้นใช้วัสดุที่ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับกันคลื่นความร้อนทำให้ข้อมูลที่มีในตอนนี้ยังคงชี้ไปที่วัสดุของการนำมาก่อสร้างตัวรถถังนะครับผมแม้จะยังไม่แน่ใจในประเด็นนี้ก็ตามว่าเป็นเทคโนโลยีอะไรกันแน่นะ
That to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die.
อันดับที่สอง พี แอล ศูนย์หนึ่ง แม้รถถังคันนี้นะครับผมยังไม่ได้ถูกผลิตออกมาแบบจริงๆจังๆเลย มีเพียงข่าวการออกแบบผลิตรุ่นต้นแบบแต่ว่าก็เอามาพูดให้ทุกคนได้รู้ก่อนก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ มันเป็นรถถังยุคอนาคตจากโปแลนด์ภายใต้การช่วยเหลือการออกแบบจากสหราชอาณาจักรและดิวเทคโนโลยีหลักๆมาจากประเทศสวีเดน ซึ่งเทคโนโลยีของสวีเดนตัวนี้นี่เองที่เป็นไฮไลท์ทำการปฏิวัติเปลี่ยนโลกของเราแต่ก็ยังมีการขัดใจสักนิดนึงนะแม้เทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยสวีเดนจะมีการผลิตย้อนกลับไปตั้งแต่ยุค เก้าสิบ แล้ว และมีโอกาสที่จะนำมาใช้กับรถถังของประเทศตัวเองหลายๆครั้งเช่นรถถัง ซี วี เก้าสิบ T Ghost นานนับ สามสิบ ปี แต่นี่ก็ล่วงเลยผ่านระยะเวลายาวนานนี้มาแล้ว ยังไม่ถูกนำไปใช้เลยเหมือนกัน ถึงแม้จะมีการพูดถึงสาเหตุออกมาหลายๆครั้งว่าเกิดจากปัญหาทางด้านการเงินน้ำหนักของป้อมปืน จนกระทั่งเข้าสู่การพัฒนาของโปแลนด์ เทคโนโลยีตัวนี้ของสวีเดนก็กลับมามีชื่อปรากฏสาธิตกับรถถังโปแลนด์คันนี้อีกครั้ง โดยคุณสมบัติของเกราะตัวนี้นะครับผมเรียกได้เลยว่า around the world มากๆ โดยเทคโนโลยีการล่องหนนี้แม้จะไม่ใช่ตัวเกราะที่มีคุณสมบัติป้องกันการโจมตี แต่ก็สามารถทำให้รถถังหายตัวได้ มันออกแบบเป็นรูปหกเหลี่ยมสีดำเงาลักษณะเหมือนเพชรแผ่นพิกเซล เคยถูกจดสิทธิบัตรการออกแบบมาแล้วในประเทศสวีเดน ซึ่งการทำงานการเปลี่ยนแปลงของมันจะใช้กล้องและระบบประมวลผลแบบ onboard ปรับเปลี่ยนอุณหภูมิได้เพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมและการตัดความร้อนที่รถถังจะปล่อยออกไปยังภายนอก เพื่อหลบการตรวจจับของอินฟราเรด การควบคุมของมันเปรียบเสมือนผิวของกิ้งก่าที่ปรับเข้าหาธรรมชาติได้ โดยจะมีเซ็นเซอร์ขนาดเล็กๆติดอยู่รอบตัวรถ เพื่อตรวจจับการทำงานและเปลี่ยนแปลงสถานะ แล้วยังเคลือบสารดูดซับเรดาร์ที่ช่วยลดการสะท้อนกลับของคลื่นวิทยุได้อย่างดี ก็คือสรุปแล้วมันสามารถกำบังตัวเองได้ทั้งจากจอเรดาร์สายตามนุษย์ และการตรวจจับด้วยสัญญาณ ซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดไปเหล่านี้นะ ถ้ามันเกิดขึ้นได้จริงๆ ไอ้รถถังคันนี้ก็จะทำให้โลกเราเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอีกด้วย ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่แตกต่างเลย และอันดับที่ สาม ของเราไม่รู้จักไม่ได้กับ ที สิบสี่ อมตะ แล้วเราลองมาดูที่สุดของรถถังล่องหนที่เป็นไปได้กันบ้าง ถูกผลิตขึ้นมาใช้งานจริงๆ ตัวท็อปคันนี้ ซึ่งเมื่อเราเปรียบเทียบกับอันดับก่อนหน้านี้มาทั้งหมด นี่น่าจะเป็นรถถังที่ใส่เทคโนโลยีของการหลบหลีกเรดาร์มาเยอะที่สุดก็ว่าได้ โดยเริ่มตั้งแต่วัสดุที่นำมาก่อสร้าง สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์โลหะในรัสเซีย พวกเขาได้ผลิตชุดเกราะรถถังอมตะขึ้นมาใหม่ผสมวัสดุต่างๆด้วยเซรามิกและคอมโพสิต เพิ่มกับเกราะมาลาคิตป้องกันปฏิกิริยาแบบจัดหนักจัดเต็ม ที่ช่วยทั้งเสริมความแข็งแกร่งและลดการตรวจจับเซ็นเซอร์แม่เหล็กได้อีกด้วย ซึ่งมันจะเป็นผลดีอย่างมากทำให้การตรวจจับของระเบิดแสวงเครื่องเนี่ยบนสนามแม่เหล็กใช้กับรถถัง ที สิบสี่ อมตะได้ยากขึ้น ป้องกันแม่เหล็กไฟฟ้า นอกจากนี้ยังมีการเคลือบสีที่ช่วยดูดซับเรดาร์ที่อ้างว่าเป็นเทคโนโลยีเดียวกับเครื่องบินรบซูห้าสิบเจ็ดของฝั่งรัสเซียที่ช่วยลดการค้นหาด้วยเรดาร์ภาคพื้นดินอีกทางหนึ่ง แถมด้วยการออกแบบที่มีการลดหน้าตัดขวางที่ต่ำเป็นส่วนช่วยเช่นกัน และเรื่องของตำแหน่งเครื่องยนต์ก็มีการฝังลึกเข้าไปในตัวรถถัง ซึ่งมันจะช่วยในการลดการปล่อยความร้อนและการตรวจจับด้วยอินฟราเรดเป็นอย่างดี ซึ่งมันจะไปหักเหการโจมตีของขีปนาวุธ แต่ว่าจากการวิเคราะห์ของทางฝั่งสหรัฐ โดยผู้สังเกตการณ์ก็ออกมาสับไว้นะครับผมว่าต่อให้จะซ่อนเครื่องยนต์ไว้ได้ลึกขนาดไหน ไว้อยู่กลางลำตัวรถถังเลยก็ได้เทคโนโลยีสมัยนี้การตรวจจับด้วยความร้อน มันก็เข้าถึงได้หมด ก็ถือว่ามี สี่ อย่างเลยนะ ที่ถูกนำมาใช้กับรถถังล่องหนคันนี้ ที สิบสี่ อมตะตัวท็อปของฝั่งรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และถูกใช้งานยลโฉมได้จริงๆซึ่งอันที่จริงแล้วนะครับผมปัจจุบันมีรถหุ้มเกราะอีกหลายคันด้วยนะที่มีเทคโนโลยีการพรางตัวนี้อยู่ แต่ผมขอคัดเอามาเฉพาะรถถังก่อนแล้วกัน ส่วนเท่าที่ผมไล่ดูและเคยมีข่าว ว่ารถถังหลายๆตัวก็มีเทคโนโลยีการพรางตัวเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นของฝั่งเยอรมันฝรั่งเศสสหรัฐชาเลนเจอร์ของอังกฤษที่บางสื่ออ้างถึงเนี่ยผมยังมองไม่ชัดนะบางคันก็เป็นระเบิดควันหรือไม่ก็เป็นระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ซะมากกว่าตรงนี้ ส่วนตัวผมเนี่ยมองว่ามันเป็นระบบต่อต้านหลังการโจมตีซะมากกว่านะไม่ได้ช่วยอะไรในการหลบเรดาร์หรืออินฟราเรดอะไร ดังนั้นผมขอไปนับเข้ามารวมกันจัดอันดับใน อี พี นี้แล้วกัน และนี่คือ สาม รถถังที่กำลังจะเปลี่ยนโลกแห่งสงครามและกำลังจะเปลี่ยนอนาคตโลกเราในภายภาคหน้า ใครชอบการจัดอันดับแบบนี้ลืมกดไลค์ subscribe ช่อง Blue Phoenix ด้วยนะครับผมส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ
To the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light.